เครื่องมือซ่อมพัดลมมีประโยชน์4อย่างประโยชน์ที่1ตอกใส่ลูกปืนพัดลม ประโยชน์ที่2ตอกสปริงบังคับบูชพัดลม ประโยชน์ที่3ใส่ฝาครอบบูชพัดลม ประโยชน์ที่4ถอดและใส่แกนพัดลม
ติดต่อสอบถามได้ที่ไลน์ทวีป1955
บอกจุดเสีย ซ่อมเองได้ง่ายนิดเดียว
ถอดปลั๊กออกก่อนนะถอดปลั๊กออกก่อนอย่าเล่นกับไฟใช่นะ <laughs> ไฟมองไม่เห็นนะปลอดภัยไว้ก่อนปลอดภัยไว้ก่อน โอเคนะเดี๋ยวเราก็จัดการรื้อเลยนะเดี๋ยวเราก็จะถอดแผงวงจรนี้ออกทั้งหมดเลยนะ ซ็อกเก็ต LED นะเราก็ต้องถอดออกด้วยนะอ้าวออกแล้วออกแล้วนะ โอเคนะถอดออกให้หมดเลยนะแผงวงจรนี่นะถอดออกให้หมดเลยนะเดี๋ยวช่างทวีปจะถอดให้ดูนะก่อนอื่นนะก่อนอื่นแล้วก็นี่ ถอดสาย AC ออกก่อนนี่สายไฟที่เข้าทีวีนี่อันเนี้ยนะถอดออกก่อนเลยดึงออกก่อนเลยนี่นะ ดึงออกก่อนเลยต่อไปนะ เมนบอร์ดนะแผงเมนบอร์ดนะ จะมีน็อตอยู่ทั้งหมดมันจะมีน็อตอยู่1 2 3 4 5 6นะมีน็อตทั้งหมด6ตัวนะขันออกมา1 2 3 4 5อีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่ง6เอาละ น็อตออกแล้วนะน็อตออกแล้วยกขึ้นมา นะยกขึ้นมายกขึ้นมา เอาละ หนึ่ง ต่อไป เมนบอร์ดเมนบอร์ดนะจะมีน็อตยึดอยู่1 2 3เอา3ตัวนะ3ตัวขันออกมา 1 2อีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่ง 3เอาละเรียบร้อยนะขันน็อตออกแล้วนะ นี่เต็บเก็บสายนะเต็บเก็บสายเอาละ นะแล้วเมนบอร์ดนะ เมนบอร์ดออกแล้วเดี๋ยวเราจะออกทั้งแผงนี่เลยนะ ลำโพงก็ยกออกเลยนะยกขึ้นได้เลยนี่ลำโพง นะ ลำโพง นะ นี่ลำโพงข้างซ้ายนะแล้วก็ ยกขึ้นได้เลยเหมือนกันนะยกขึ้นเลยนี่นะ ยกขึ้นเลยเปิด เอาละ นะ ต่อไป สายแพรนี่สายแพรนะสายแพรสายจอนะไปเข้าจอนะ เนี่ยนะแล้วก็ออกจากซ็อกเก็ตนะสายแพรนะ เอาออกจากซ็อกเก็ตแล้วก็งัด พลาสติกดำๆนี่ขึ้นมาก่อนนะ ใช้นิ้วสะกิดงัดขึ้นมานะค่อยๆนะค่อยๆ หายขึ้นมาแล้วเห็นไหมเนี่ยนะ นี่ขึ้นมาแล้วนะขึ้นมาแล้วเปิดมาแล้วแล้วก็ค่อยๆดึงสายแพรออกมา ออกมาแล้ว ออกมาแล้วออกมาแล้วโอเคนะเดี๋ยวเราก็ยกเก็บเลยนะ ยกเก็บไปไว้ในที่ที่ปลอดภัยเลยนะยกเก็บก่อนยกเก็บก่อน เอาละนะแผ่นรองนะ แผ่นรองแผงวงจร supply นี่ก็ต้องเอาออกด้วยนะดำๆนี่เอาออกด้วยนะเอาออกด้วย อึ๊บ เอาละนะเอาออกด้วยเอาออกด้วยเอาละนะต่อไป นะ เดี๋ยวเราก็จะเอาสายหลอด backlight ออกก่อนนะนี่นะสายไฟที่ไปเข้าหลอด backlight นะเอาออกก่อนเอาออกก่อน นะเอาละออกแล้วออกแล้วนะ ต่อไปนะเดี๋ยวเราก็จะเอาเป็นบาร์ครอบแผงจอเอาไว้นะนี่แผงจอเขียวๆนี่นะ มันจะมีน็อตยึดอยู่ทั้งหมดหนึ่งนี่นะ หนึ่ง สอง 3นะ 4นี่มันจะอยู่หลังสายแพรนี่นะหลังสายแพร สายแพรนะสายแพรจอมปิดอยู่นี่4 5นะ5 6นะน็อตทั้งหมด6ตัวนะยึดบาร์เหล็กนะยึดบาร์ที่เป็นเหล็กยาวๆนี่นะขันออกมา1 2 3 4 5อีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่ง เอาละนะเราก็ถอดน็อตออก6ตัวแล้วนะ6ตัวแล้วยกออกมาเลยนะ เอาละออกมาแล้วออกมาแล้วเก็บไว้ในที่ที่ปลอดภัยไว้ก่อนนะ เอาละนะ เราก็ได้เอา บาเหล็กออกไปแล้วนะเอาบาเหล็กออกไปแล้วต่อไปนะเดี๋ยวเราก็จะเอาขอบพลาสติกออกนะ ขอบพลาสติกครอบจอเนี่ยนะขอบจอเนี่ยนะ มันจะมีน็อตยึดอยู่ทั้งหมด 1 2 3 4 5 6 7นี่นะทั้งหมด7ตัวนะ 1 2 3 4 5 6อีกตัวหนึ่ง 7เอาละนะน็อตยึดทั้งหมด7ตัวนะ7ตัวนะ เอาละนะเดี๋ยวเราก็ พลิกจอหงายขึ้นมานะ พลิกจอหงายขึ้นมานะค่อยๆหงายนะหงายจอขึ้นมา เอาละนะต่อไปนะ เดี๋ยวเราก็จะเอา ขอบพลาสติกเนี่ยนะขอบจอนะที่เป็นพลาสติกเนี่ยนะเดี๋ยวเราจะเอาออกนะเดี๋ยวเราจะเอาออก วิธีเอาออกนะมันจะมีล็อกอยู่เนี่ยนะมันจะมีล็อกอยู่ด้านข้างเนี่ยมันจะมีล็อกอยู่ตรงนี้เนี่ยเห็นไหม ข้างบนก็เหมือนกันนะด้านบนก็เหมือนกัน เนี่ย เห็นไหม ด้านบนจอก็เหมือนกันนะเนี่ยนะเหมือนกันนะขาวๆนี่นะงัดออกมานะ เนี่ยนะงัดออกมางัด นะส่วนด้านล่างนี่ไม่มีล็อกนะนี่นะ ด้านล่างไม่มีล็อกนะด้านล่างจอทีวีเนี่ยนะ ไม่มีล็อกนะไม่มีล็อกมันจะมีล็อกเฉพาะด้านข้างนะด้านข้างซ้ายขวาแล้วก็ด้านบนนะเดี๋ยวช่างทวีปจะทำให้ดูนะ ออกแล้วนะ ออกแล้ว นะขึ้นแล้วขึ้นแล้วนะขึ้นมาแล้วนะ ขึ้นมาแล้วด้านบนเหมือนกันนะด้านบน นะ ออกแล้วนะออกแล้วออกแล้วนะ ออกมาแล้วออกมาแล้วนะวางในที่ที่ปลอดภัย ต่อไปนะ ก่อนที่เราจะยกจอออกนะ ก่อนที่เราจะยกจอออกนะมันบางรุ่นนะมันก็มีเทป เนี่ย นะ มีเทปกาวแปะไว้เนี่ยนะมีเทปกาวแปะไว้ นะแปะจอไว้นะ นะ แกะเทปกาวออกก่อนนะแกะเทปกาวออกก่อนนะ แกะเทปกาวออกก่อนนี่ออกแล้วเนี่ยนะโอเคนะแกะเทปกาวออกแล้วนะเนี่ยแกะเทปกาวออกแล้ว ยางล็อกแผงจอภาพอยู่นะเดี๋ยวเราก็ง้างนะ ง้างยางนะ เนี่ยนะง้างขณะที่ง้างยางแล้วก็ดันแผงจอภาพลงมานะเพื่อให้มันหลุดจากไอตัวล็อกที่เป็นยางนี่นะ ช่างทวีปจะทำให้ดูนะ นะออกมาแล้วนะออกมาแล้ว เอาละออกมาแล้วนะออกมาแล้วเราก็ดึงออกมา ค่อยๆนะค่อยๆค่อยๆเอาละ นะ ยกจอได้เลยนะยกจอไปไว้ในที่ที่ปลอดภัย เอาละนะต่อไปนะเดี๋ยวเราก็จะเอาขอบพลาสติกนี่ออกนะเนี่ยขอบพลาสติกดำๆเนี่ยนะ เป็นขอบที่ครอบฟิล์มกรองแสงนะเป็นแผ่นนะเป็นแผ่นขาวๆเนี่ยนะเป็นแผ่นขาวๆกรองแสงเนี่ยนะเดี๋ยวเราจะเอาขอบพลาสติกออกวิธีเอาออกนะวิธีเอาออก เนี่ยเห็นไหมมันจะมีล็อกอยู่ขาวๆไอ้ตัวเนี้ยเป็นล็อกขอบพลาสติกสีดำๆนี้ไว้นะเนี่ยรอบๆขอบพลาสติกเนี่ยมันจะมีล็อกอยู่เนี่ยนะมันมีหลายอันเลยนะเนี่ย นะรอบๆมันจะมีล็อกอยู่เนี่ยเห็นไหม รอบๆ เนี่ย นะมันจะมีรอบเลยนะรอบๆขอบพลาสติกนี่เลยนะเนี่ยนะด้านบนก็มีนะเนี่ยเห็นไหม เนี่ย นะมันจะมีรอบๆเลยนะมีรอบๆนะรอบๆรอบๆไปยันนู่นเลยนะรอบเลยนะรอบเลยทีนี้วิธีง้างเอาออกนะวิธีง้างเอาออกนะหรือปลายนิ้วเนี่ยนะค่อยๆง้างไอ้พลาสติกล็อกเนี่ยนะเล็กๆเนี่ยนะง้างพลาสติกล็อกเนี่ยนะง้างออกมานะ ง้างออกมาพร้อมกับค่อยๆดึงขอบพลาสติกขึ้นบนเนี่ยพอง้างปั๊บแล้วก็ยกพลาสติก ง้างปั๊บนะง้างปั๊บยกขอบพลาสติก ง้างปั๊บยกขอบพลาสติกเนี่ยนะเนี่ยต้องค่อยๆนะใจเย็นๆนะมันบางมากเลยเห็นไหมเนี่ย ง้างแรงมันจะหักนะเนี่ย นะง้างแรงมันจะหักนะค่อยๆง้างนะค่อยๆทำนะค่อยๆทำเดี๋ยวช่างทวีปจะทำให้ดูนะ ขึ้นแล้วนี่เห็นไหมเพเยอแล้วนี่เห็นไหมนี่ นะเพเยอแล้วเพเยอแล้วนี่เห็นไหมเพเยอแล้วนะเพเยอแล้วนี่นี่ นี่นะ โอเคนะง้างไปรอบๆเลยนะง้างไปรอบๆเลย เอาละนะ ออกแล้วนะออกแล้วออกแล้วนะ ออกมาแล้วนะออกมาแล้วเก็บไว้ในที่ที่ปลอดภัย เอาออกแล้วต่อไปเดี๋ยวเราก็จะยกแผ่นฟิล์มกรองแสงนี่ออกเลยนะยกออกเลยนะเอาไปไว้ในที่ที่ปลอดภัย ต่อไปนะเดี๋ยวเราก็จะเอาฉากหลังออกนะนี่นะเป็นฉากสะท้อนแสงนะ มันจะมีตัวล็อกอยู่เนี่ยเห็นไหม มันจะมีสองชนิดนะชนิดที่เป็นยาวๆแล้วมีเดือยแหลมๆแต่อีกชนิดหนึ่งเตี้ยๆนี่อย่างนี้นะ วิธีเอาออกนะ เห็นด้านหลังไหมเนี่ยนะด้านหลังนี่เห็นไหมอันนี้ตัวเตี้ยนะตัวเตี้ย เนี่ย นะตัวเตี้ยนะตัวเตี้ย วิธีเอาออกนะเดี๋ยวเราก็จะหมุน ไอ้ขาวๆยาวๆเนี่ยนะให้มันไปตรงกับร่อง เนี่ยให้มันไปตรงกับร่องแล้วก็ดันขึ้นนะเนี่ยนะมันจะมีปุ่มมีรูอยู่นะล็อกไว้นะล็อกไว้แล้วก็งัดขึ้นมาก่อนนะเนี่ยนะงัดขึ้นมาก่อนเนี่ยนะพองัดขึ้นมาแล้วเราก็บิดพอบิดปั๊บนี่มันตรงแล้วพอตรงแล้วก็ดันขึ้นไปนี่ออกแล้วหนึ่งนะอันนี้เหมือนกันนะหัวท้ายเนี่ยมันจะมีรูล็อกอยู่เห็นไหม เนี่ยนะมันจะมีรูล็อกอยู่นะเราก็งัดขึ้นมาก่อนนะงัดให้พ้นรูก่อนนะอันนี้เหมือนกันนะสองปลายเลยนะมันจะมีรูล็อกอยู่นะ ยกขึ้นมานะยกให้พ้นรูแล้วก็บิดนะบิดให้มันตรงร่องยาวๆนี่นะแล้วก็ดันขึ้นนะ ขึ้นแล้วนะอันหนึ่งขึ้นแล้วข้างหนึ่งข้างบนนี่เหมือนกัน นะ ยกขึ้นมานะ นะ นะ ออกละพอออกมันตรงพอตรงปั๊บเราก็ดันเข้าไปนี่นะโอเคนะทำแบบนี้ทุกอันเลยนะทุกอันเลยนะทุกอันเลย เอานะเดี๋ยวเราจะเอาตัวยาวๆนี่ออกนะเดือยแหลมๆเนี่ยนะ เดี๋ยวเราจะเอาออกนะวิธีเอาออกวิธีเอาออก นี่นะมันจะมีล็อกอยู่นะด้านนี้นะแล้วตรงนี้มันก็จะมีเดือยล็อกเข้าไปในรูนะแล้วก็ง้าง ไอ้ตัวเนี้ยนะที่มันล็อกอยู่เข้าไปที่มันล็อกอยู่ในรูเนี่ยนะ ล็อกอยู่ในรูเนี่ยนะล็อกอยู่รูแล้วง้างขึ้นมาแล้วก็ดันไปทางนี้นะดันไปทางนี้ต้องค่อยๆนะไม่งั้นมันหักนะเนี่ยนะพลาสติกมันกรอบนะเนี่ยนะพลาสติกมันกรอบค่อยๆง้างออกมา นะลงไปแล้วนะ หลุดไปแล้วเห็นไหม นะสไลด์ปุ๊บหลุดไปเลยนะแล้วก็ดันเข้าไป อึ๊บหลุดไปแล้วหลุดแล้วนะ นี่ออกมาแล้วนะออกมาแล้วออกมาแล้วนะ โอเคนะเราก็ทำเหมือนทุกอันเลยนะทำแบบช่างทวีปทำเมื่อกี้เนี่ยนะทำเหมือนแบบเมื่อกี้เนี่ยนะทุกอันเลยนะทุกอันเลยนะ อ้าวนะแล้วก็แกะออกหมดแล้วนะแกะออกหมดแล้วเดี๋ยวเราก็หงายขึ้นเลยนะหงายเลยหงายขึ้นเลยหงายขึ้นเลย ยกแผ่นสะท้อนแสงนี่ออกได้เลยนะเนี่ย
เอาละนะ ถ้าสนใจติดตาม ก็เปิดตอน3เอาเอง